สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีบ่าวส uh ุกแจนแนลอมเป็นเหลืองพ sí. like P, nope. ี่น้องวันนี้เข้ากามาสวนจุจักจะไปเดินตลาดเด่นพี่น้องวันนี้คนร้ายพีเนาะงชนใดชนหน้าจะเป็นแขกตั้งมาเทียรร้ายพีเนาะเป็นตั้งมาเทียรร้ายพี่น้องค้ไทยดีพี่น้องเนาะคนร้ายพี่น้องชนใยจะมีตั้งมาเทียร์ร้ายในพี่น้องเด้อมาดินแถวนี้สวนจุจักเอมอสิทธิ์หนึ่งพี่น้องเนาะไพ่มาอะไรมอสิทธิ์หนึ่งพี่น้อง

ไรเพียงนา้างใน้างในหลายาาาาเป็นตลาดไงญ <c oughs> ่วงนี้จะเป็นแขกตั้งมาเทียนนะเพียงเนาะมาเทีย่ยวมาอย่างพี่น้อทอาหารห,าาหา้างไรเพียงเนาะทาเครื่องอะไรเสือผ้า <c oughs> <c oughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นางนี่เฮ้ยนางเหพี่ดอกมานางถักกอดย้อน้อยเนาะมายางตึกตักเลยจุดนี่ยจชกบาทตัวละอยเลยตัวลอยบาทถือบา ก็อยู่สวนจุดจั๊กพี่น้องมือนนี่ฮะกามาย่างมาดินมาชมพีเนาะบรรยากาศมาพี่น้องเย็นพี่น้องเย็นนะพี่น้องจนไม่เย็นเย็นชัดเลยวะอะมาพี่น้องเนาะเหมือนนี่ฮะขามาหอมมาถึงพี่น้อง ขาดเลยเฮ้ยขาดอยู่ไปไปจะขาดเท่ไปคนนี้นอนดิถ่ยายแล้วไปกอถ่ายแลยย้วไปไปไปมันแหละ

แฮงท่อนไป,ไป,ไปหยังรถพ่นน้ําเอาครับนี่เฮาก็อยู่ใต้ดินพี่น้องอยู่ใต้ดินพี่น้องห่างท่อไฟใต้ดินพี่น้องโอ้ เฮ้ยแสงอามมากเลยหรอต่ายดินแม่งอยู่ใต้ดินได้พี่น้องเด้อกดไฟใต้ดินพี่น้อง